สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูอีกมือหนึ่งนะครับมือชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละดูที่ว่ามือนี้มีอะไรนะมือนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ลักษณะมือนะมือจะออกแนวฐานมือจะดูหนาๆใหญ่ๆนิ้วจะเป็นเรียวเล็กๆขึ้นแต่นิ้วก้อยสั้นนะนี่เนี่ยเรียกว่าคนอาภัพนิ้วก้อยสั้นเยอะๆมากๆแบบนี้อาภัพในลักษณะที่ว่ามีคนในครอบครัวผู้ให้กำเนิดเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กยังน้อยนั่นแหละนะครับ แต่วาสนาเนี่ยเดี๋ยวเป็นวาสนาพึ่งตนเอง พึ่งความสามารถแรงกายแรงใจของตนเอง ใช้แรงแลก เงินนั่นแหละนะครับเนี่ยดูแนวเส้นวาสนาเองนะ จุดนี้เส้นชีวิตเนี่ยวาสนาออกจากเส้นชีวิตนะออกจากเส้นชีวิต คือประมาณว่าไอ้คนที่มีเส้นวาสนาแบบนี้นะมันลำบาก งานที่ทำไม่ใช่อื่นไกล ช่วงหนึ่งถ้าเป็นงานออกมาทำมาหากินนอกถิ่นเกิดตัวเองนะ ก็งานรับจ้างนั่นแหละครับ โรงงานบ้าง ทำบริษัทบ้างเป็นแม่บ้านบ้างอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเลือกนะ เนี่ยวาสนามือซ้ายมือขวาเนี่ยเหมือนกันเลยมันออกไปจากเส้นชีวิตเนี่ย คือมันต้องใช้แรง ใช้แรงตัวเองเขาแลกจึงจะได้เงิน เหงื่อไม่ออกเงินบ่เข้า และเส้นนี้นี่วาสนาอีกตัวหนึ่ง วิ่งมานี่ก็ดันตกมาในล่าลำบากเนี่ย มันจะได้อิทธิพลของตัวนี้เข้ามาด้วยคือความลำบาก แล้วค่อยมีอีกเส้นหนึ่งมา ขึ้นมาแทน มันก็ยังลำบากอยู่วันนะครับนะ คือมันก็ยังได้ความลำบากอยู่ดีนะ ชีวิตการหาเงินเนี่ยเงินน้อยนะคนที่มี เส้นแบบนี้แล้วที่สำคัญนะ ผิวของมือเนี่ย มันออกจะดูไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่ดูหยาบหยาบดูสางๆเนี่ยแบบมือคน เงินน้อย คือรายได้น้อยนะครับงานก็เป็นงานลำบาก และที่สำคัญเส้นชีวิต ไม่คมเป็นเส้นขรุขระ เป็นเส้นช้ำๆบางๆมีร่องรอยเลยว่าร่องรอยการต่อสู้ชีวิตมาเยอะ เนี่ยคือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะเป็นเส้นแทนในเส้นวาสนาหมดนะครับ เห็นไหมจุดแนวของเส้นเนี่ย ก็ดันวิ่งทะลึ่งไปลงในช่องผิดหวังเนี่ย ไม่ดีเส้นลงแบบนี้มันให้ความผิดหวังระบวกเข้ามาด้วย เรื่องงานนั่นแหละ งานที่เจ้าตัวคาดหวัง คือคนเราเนี่ยมีความคิดมันออกมาจากเส้นหัวใจด้วยนะ คือใจตัวนี้เนี่ยมันใฝ่ดีใฝ่รุ่งเรืองใฝ่ความก้าวหน้าก็หวังจะงานดีๆหวังจะทำงานดีๆนั่นแหละ นะแต่ชีวิตเนี่ยมันดันลำบากมันได้เรียนน้อยไงเนี่ยก็ ถ้าเป็นแบบนี้ต้นทุนแบบนี้บวกกับเส้นแบบนี้นี่ ใจหวังงานดีๆแต่พอไปทำอีกทีมันเป็นคนละเรื่อง มันเป็นการลำบากมันไม่ได้ดังที่ใจคิดใจหวัง มันกลับมาเป็นความลำบากเงินน้อยเข้าไปอีกนะ จุดที่มันเป็นเกาะนี่ก็คือก็อย่างที่บอกว่า มันเหนื่อย มันเป็นสัญลักษณ์แทนว่าชีวิตลำบากในวัยเด็กนะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นเกาะชัดเจนตัวนี้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
กากบาท บนเส้นสมองแบบนี้ก็เสียมันส่งผลในลักษณะมีภาวะความกดดันให้กับตนเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับจุดดีคือเส้นที่มันขึ้นจุดดีคือมีเส้นที่ขึ้นแต่จุดเสียก็คือผิวมือลักษณะ ของมือของฝ่ามือ มันเป็นหยาบๆสากๆนะครับ นะครับเส้นตามที่ขีดให้ดูนะดูสีน้ำเงินก็คือวาสนา สีแดงก็คือแทนด้วยเส้นบนเนินอาทิตย์นะ จุดนี้เนี่ยมันก็มีซ่อนดีซ่อนเสียเนี่ยมีซ่อนลักษณะการสนับสนุนการให้โอกาสการช่วยเหลือ อยู่บนเนินอาทิตย์อยู่บนเส้นอาทิตย์เรียกว่า มีผู้ให้ที่อาศัยพักพิงได้เนี่ยถ้าสมมติว่าตกระกำลำบากนะ แต่ถ้าเป็นงานก็คือได้เข้ามีการมีงานทำ พอเส้นเนินอาทิตย์เนี่ยมันมีเส้นค้ำมันมีเส้นวิ่งเข้าไปค้ำกัน มันเป็นการช่วยเหลือ ได้การช่วยเหลือนะครับแบบนี้แต่คนนี้ลำบากจริงๆแหละดูจากจุดนี้เลยนะเนี่ยอย่างมือนี้ก็ดูให้เปล่าๆฟรีๆนะครับไม่ได้คิดตังค์กับเขานะครับ และก็เสียอย่างวาสนาจุดนี้มันก็ขึ้นอยู่บนเนินจันทร์นั่นแหละ แต่ว่ามันไปสั้นๆนะมันไปสั้นๆมือข้างขวาเนี่ย เส้นก็ มันก็ดูหนาๆเนาะเส้นหนาๆแม้ว่าจะเนินกว้างก็จริง แม้ว่าจะเนินกว้างแต่มันจุดเสียคือความละเอียดคือผิวของมือนะ ผิวมือคนมีตังไม่ใช่มือแบบนี้นะมันจะเป็นอีกผิวลักษณะแบบหนึ่งมองเห็นแล้วมันจะมีความสดใสในตัวของฝ่ามือนะ ในช่วงนี้ช่วงลำบากมากๆของชีวิตเลยในช่วงนี้ มันก็มีเป็นระยะหลายระยะหลายช่วงอยู่อันนี้คือช่วงหนึ่ง นี่อีกช่วงหนึ่งลงมานี้ ยาวจนถึงปัจจุบันเลยนะเนี่ยยาวจนถึงปัจจุบันเลยช่วงนี้ลงมาเนี่ย ตั้งแต่30ลงมาแหละ ถึงปัจจุบันเนี่ย เงินมันน้อยครับเงินงานรับจ้างนะเงินมันน้อยที่ว่าลำบากเนี่ยก็คือ งานใช้แรง แล้วแต่ใครจะจ้างใครจะช่วยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้อายุเยอะแล้วนะ นี่คือจุดเสียอีกจุดหนึ่งเนินอาทิตย์เส้นบนเนินอาทิตย์ พาดเนี่ยใครที่มีเส้นมันพาดแบบนี้เนี่ย พาดแล้วก็เส้นอย่างนี้ มันเลยจะมาตัดกันกับเส้นนี้ มันเลยเหมือนเป็นกากบาท เนี่ยรายจ่าย ขาดความน่ายำเกรงน่าเชื่อถือ เนี่ยยังได้เส้นนี้มันวิ่งลงช่องเสียหายอีกเนี่ย ไปเนี่ยก็จุดเสียเนี่ยมันเลยเป็น สองเส้นเนี่ย มันเชื่อมกันลงมาจุดนี้อีกเนี่ย และที่สำคัญมีเส้นตัดแหมเส้นแต่ละเส้นนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เส้นมาอย่างนี้ตัด มีน้ำหนัก คือคนที่มีเส้นตัดบริเวณนี้ได้หลายเส้นนะครับแล้วถ้าเป็นเส้นคมเส้นชัดนะมันยิ่งเสียเงิน หงุดหงิดเสียอารมณ์เสียความรู้สึก มันเป็นรายจ่ายนะทำอะไรก็พอจะดีมันก็มีมาเป็นตัวจ่ายนะตามที่เส้นมันตัดนั่นแหละ ถ้าเส้นเล็ก ปัญหามันก็เล็กๆหวีจุ้มยิ้มถ้าเส้นมีน้ำหนักชัดๆมันก็คือปัญหาก็ใหญ่ตามไปด้วยเหมือนกัน คนนี้ต่อให้มีคู่ยังไงก็ต้องเลิกเพราะสุดท้ายเพราะเป็นเส้นซ้อนๆคู่ซ้อน นะครับปัจจุบันนี้โสดนะปัจจุบันนี้โสด มีคู่ก็ไม่จีรังยั่งยืนแบบนี้นะเพราะมันจุดเสีย เรื่องความรักก็จุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วย แล้วก็เนินอาทิตย์อีกด้วยเส้นเนินอาทิตย์อีกนั่นแหละนะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ มีโชคจากการทำงานอยู่ช่วงหนึ่ง เนี่ยนะครับ แต่เส้นนี้เป็นเส้นจาก ออกมาจากจุดนี้นะ ให้ลักษณะความร้อนรนร้อนใจกับตัวเองอยู่นะครับเส้นลากมาจากจุดนี้ ก็เงินนั่นแหละก็ทำงานหาเงินดิ้นรนนะช่วงหนึ่ง เส้นมันหนามันลึกบวกกับลักษณะของผิวมือไม่ใช่มือละเอียด คือลักษณะมือแบบนี้แล้วก็เส้นลักษณะแบบขึ้นที่เส้นชีวิตแบบนี้นะเห็นมาได้หลายคนแล้ว มันลำบากลำบากจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีพี่มีน้องไม่มีญาติพี่น้องที่ดีนี่อันนี้จบเหเลยนะ แต่คนนี้ดีหน่อยมีเส้นคุ้มกันวิ่งเข้าไปค้ำเส้นชีวิต เนี่ยเป็นเส้นใหญ่ๆนี่เป็นเส้นคุ้มกันวิ่งเข้ามาค้ำมาชีวิต เจ้าตัวเลยได้การช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้อง อยู่กับญาติพี่น้อง ทุกอย่างก็ทำตาม ญาติจะบอกจะสั่งอย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้อยู่สบายหรอกนะ เนี่ยก็คือจุดนี้แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เส้นนี้แหละเส้นที่มันวิ่งเข้ามาค้ำเส้นชีวิตนี้ เนินจันทร์เนี่ยโล่งเลย ไม่มีสักเส้นเลย ไม่มีสักเส้นที่จะมาวิ่งมาสนับสนุนไม่มีเลย มือซ้ายเนี่ยคือจุดลำบากของชีวิตเป็นเกาะตรงกันกับมือซ้ายมือขวานี่ โดนทุกรายชีวิต นะขาดความอบอุ่นนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ ดีที่ใจมุ่งมั่นนะเนี่ยใจเนี่ย ใจศรัทธา หัวใจศรัทธาในเรื่องการคุณงามความดีอยู่นะครับ นี่คือเป็นจุดดีสามารถ สร้างบารมีให้กับตัวเองได้ในชาตินี้แหละเอาเกิดชาติใหม่แล้วค่อยมันดีกว่าเดิมแล้วกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ดีในลักษณะที่ว่า มีที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนนะเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่บ้านตัวเองก็ไม่เป็นไรนะดีกว่าไปอยู่ข้างทางนะครับ ให้มองในมุมที่ดีนะหามุมที่ดีมองชีวิตตัวเองนะครับ อย่ามองในลักษณะมุมลบๆ เส้นหัวใจเป็นคนที่ก็ เดี๋ยวมันก็มาหักลงในส่วนนี้แล้วก็จริงจัง เอาการเอางาน ในช่วงหนึ่งนะจะเชื่อตัวเองเยอะอยู่คนนี้ ถ้าจะแก้มือแบบนี้คือแก้ที่ใจตัวเอง อย่าคิดลบอย่าไปคิดในทางที่มันเสีย ถ้าไปทางที่ทำผิดเนี่ยมันก็ยิ่งจะหนักเดิมซ้ำลงไปอีกนะครับ แต่ข้อดีเนี่ยเจ้าของมือก็เป็นคนที่ ไม่ได้คิดในทางที่ลบเท่าไหร่หรอกนะทุกวันนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรหรอกก็รู้แค่ว่า ลำบากตอนนั้นเอง ไม่มีคู่เท่านั้นเองในสิ่งที่รู้แค่สองอย่าง ส่วนเรื่องคนในครอบครัวเสียชีวิตตอนวัยเด็กขาดความอบอุ่นนะมันเห็นในมือเอง นะมันปรากฏชัดอยู่ในมือเองนะครับ ถ้าใครมีลักษณะมือแบบนี้เส้นแบบนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเก็บให้รู้จักเก็บออมเงินให้เป็น นะรู้จักเก็บรู้จักหาวิธีทำงานคืออย่าทำอย่างเดียวให้ทำหลายๆอย่าง รับจ็อบรับอะไรไปนะครับมันจึงจะมีเงินเก็บถึงจะมีเงินเก็บเงินออมนะครับเส้นการเงินการงานมันมีแค่วาสนาเส้นเดียวนะหมายถึงว่ามีแค่เส้นวาสนาเป็น จุดเด่นจุดเดียวมันก็เลยค่อนข้างจะลำบากหน่อยนั่นเองนะครับสำหรับมือนี้นะครับ